คุณครับวิธีการปิดการขายคุณต้องเข้าใจจิตวิทยาข้อหนึ่งก่อนครับว่าสิ่งที่มนุษย์ตามหานั้นคืออะไรสิ่งที่มนุษย์ตามหาคืออะไรครับก็คือคำว่า happiness ครับ มนุษย์จะถูกล่อด้วยสินค้าต่างๆบอกว่า ทำสิ่งนี้สิแล้วคุณจะมีความสุข ทำตามนี้สิ แล้วคุณจะมีความสุขมากินน้ำของฉันสิ มีอะไรฮะคุณเคยโฆษณาน้ำไหมดื่มปุ๊บ เห็นอะไรความอะไรความสุขหรือมาใส่รองเท้าของฉันสิแล้วจะมีความสุขขับรถสปอร์ตแบบนี้สิยี่ห้อนี้สิเป็นรูปม้าทำไมนะฮะแล้วจะมีความสุขดังนั้นทุกการตลาดจิตวิทยาการปิดการขายมีจิตวิทยาเดียวในโลกครับคือ โลกนี้คนถูกสินค้าหลอก ให้ซื้อ เพราะความสุขทุกคนในโลกนี้ถูกสินค้าปิดการขายว่าถ้าซื้อแล้วจะมีความสุขเหมือนวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองที่คุณชอบไปซื้อได้ของดีได้ของลดราคาแต่พอไปจริงๆก็มีความสุขแป๊บเดียว อันนี้ไม่ได้มาสอนธรรมะแต่ผมจะมาสอนว่าแท้จริงแล้วคุณถูกปิดการขายด้วยคำว่าความสุขเสมอครับ หรือจะพูดให้ชัดกว่านั้นคุณไม่ได้ถูกปิดการขายด้วยความสุขคุณกำลังถูกปิดการขายด้วย ภาพลวงตาคำว่าความสุขครับ คุณกำลังปิดการขายด้วยภาพลวงตา คำว่าความสุขเคยมีคนบอกผมว่าโค้ชแบงค์มึงขายฝันนี่หว่าผมสวนกลับครับผมถามเขาว่า คุณพี่ครับ มีอาชีพไหนไม่ขายฝันบอกให้ผมฟังหน่อยครับมีการขายใดในโลกที่ไม่ได้ขายฝันถามว่าที่ท่องเที่ยวขายฝันไหมครับ ขาย คุณเคยไหมจองโรงแรมแล้วสุดท้ายมันไปแล้วมันไม่สวยในโรงแรมเคยไหม ขายฝันประกันขายฝันไหมฮะ ขายตรงขายฝันไหมครับ แชมพูสระผมขายฝันไหมฮะไอตอนนี้เขาเอาลูกปัดมาร้อยแล้วหมุนติ้ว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 และสุดท้ายพอคุณซื้อไปทำไมผมก็ยังร่วงเหมือนเดิมไอครีมหน้าใสที่เขาบอกทาแล้วน่าจะใสน่าจะสว่างกูไม่เห็นสว่างอย่างเขาเลย ขายฝันไหมฮะสินค้าเปิดดูได้ครับโฆษณาตัวไหนไม่ขายฝันฮะไม่มีสินค้าใดในโลกที่ไม่ขายฝันเพราะมนุษย์อยู่ได้เพราะฝันการซื้อขับเคลื่อนการปิดการขายขับเคลื่อนด้วยความฝันหน้าที่เราคือโปรเจกต์หรือการสร้างภาพความฝันให้ไปอยู่ในหัวลูกค้าครับ ทำไมคุณถึงต้องเขาต้องให้ test drive รถยนต์นั่นคือการสร้างภาพความฝันนั่นจิตวิทยาของการปิดการขายสินค้าทุกชนิดมันขึ้นอยู่กับว่า คุณสามารถสร้างภาพความฝัน มีสองอย่างนะฮะ ได้ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการไหม เขาฝันอยากมีชีวิตแบบนี้หรือเปล่าไม่มีใครพูดชัดกว่านี้อีกแล้วฮะ